วันนี้ปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยว
ชื่อร้านเตี๋ยวตุ๋นโอชา อยู่ตรงข้ามโลตัส หลังเทคโนโลยีราชมงคล บรรยากาศดีๆ มีเพลงฟัง เปิด 9 โมงถึง 5 โมง หยุดวันเสาร์เน่อ นี่คือราคากับเมนูหน้าร้าน ในร้านเปิ้นก็มีหลายโต๊ะ ตี้นั่งเยอะแยะ เลือกได้ตามใจ ร้านตกแต่งสไตล์มินิมอล กว้างขวางโอ่อ่า เย็นสบายด้วยพัดลม
พัดลมสองตั๋วก่อนเน่อ
ใผบ่อยากนั่งตังในก็มีตังนอกตวยนะครับ ได้บรรยากาศแหมแบม
นี่ข้าวหน้าหมูตุ๋น โอ้โห อย่างเด็ด
น้ำจิ้มมันเปรี้ยวเด้อ
นี่เกาเหลารวมเนื้อ อร่อยบ่ต้องปรุง นี่มีขาวรวมเนื้อ เครื่องแน่นๆ นี่หมี่เหลืองเนื้อตุ๋น
น้ำใสๆ ใส่ใจในรสชาติ สุดหล่อฟั่งหิวข้าว เปิดด้วยจิ๊นก่อนละ
จะไป ไปถ่ายผมนะ ไป ไป ไป
เนื้อตุ๋น หมูตุ๋น เอ็นตุ๋น
ก็แยกเป๋นสัดเป๋นส่วน
เมนูนี้นะ ผมขอแนะนำ เอ็นตุ๋นลวกจิ้ม
ถ้ามีน้ำพริกข่าจิ้มนี่อย่างเหมาะ
เออ ทางร้านเราไม่มีน้ำพริกข่านะครับ
น้องก้อย น้องก้อยเป๋นได
นุ่ม อร่อย